เอาแล้วครับหนาเวฟครับโดนแล้วครับ ครับนะนะนักตกปลานะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ครับเราอยู่กันที่บ่อลอมิคอฟฟี่นะครับ อยู่แถวสิงห์ปาร์คนะครับ ตรงข้ามกับสิงห์ปาร์คนะครับ แม่กรนะครับ วันนี้นะครับได้มาตกสวายกับ นาเวฟนะครับเชียงรายฟิชชิ่งนะครับ มาดูสายหน้าครับที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นชุด กระสือนะครับ กระสือที่ผมโมขึ้นมาเองนะครับ ก็จะเป็นผมชอบให้ ทุ่นนะครับ ห่างจากตะกั่ว สิบห้า เซนนะครับ แล้วก็ ตัวชิ่งก็ประมาณ สิบ เซนนะครับ ในการตกในวันนี้แข่งกับนาเวฟนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่านาเวฟกับผมใครจะมีผลงานก่อนกันนะครับ สวายวันนี้แข่งกันครับ ใครได้ตัวแรกชนะนะครับ
ครับ สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำชุดสายหน้านะครับตีสวายบ่อนะครับ สวายบ่อสวายบึงเนี่ย นะ ของนาเว็บนะฮะจะใช้เป็นตะกั่ววิ่งนะครับ แต่วิ่งไม่เยอะประมาณสิบ ประมาณสิบห้าเซนนะครับ ก็จะมีนะฮะลูกหมุนหัวท้ายที่ล็อกให้ ตะกั่ววิ่งนะฮะ ตอนนี้จะใส่เป็นลูกปัด หรือว่าท่อก็ได้นะฮะ กันให้ตะกั่วมากระทบกับลูกหมุนนะฮะ กระทบกับลูกหมุนนะจะมีปัญหาชุดต่อได้นะครับ เราก็ใส่ลูกปัดหรือว่าใครมีท่อ นะก็ใส่กันไว้นะฮะ แล้วก็ นะ สายหน้าก็ ประมาณ นะยี่สิบนะฮะ ประมาณยี่สิบ นะสายเป็นสิบห้า ยี่สิบปอนด์ก็นะขึ้นอยู่กับขนาดของปลาที่บ่อนะครับ แต่ขอนะเว็บใช้ขนาด เบอร์เจ็ดนะฮะขอจินุนะขอบางๆหน่อยนะฮะเวลาเกี่ยว ชิ้นขนมปังมันจะได้ผิวๆหน่อยนะครับเวลาลงในน้ำนะฮะ นะครับ วิธีนะฮะปั้นนะฮะ สายหน้าแล้ววิธีของนาเว็บจะตีแบบเหน็บนะฮะใช้แบบ ติ่งเหน็บกับ ตัวเหยื่อหลักนะฮะ วิธีเกี่ยวชิ้นนะ เราเว็บจะตัด ส่วนที่เป็นขอบแล้วก็เป็นเนื้อขนมปังด้านสีขาวนะครับ นะครับ แล้วก็ มันมีวิธีเกี่ยวหลายวิธีนะแต่ส่วนตัวของนาเว็บนะจะพับครึ่งนะฮะพับครึ่งลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตะขอสับลงตรงตรงกลางนี้เลยฮะสับ สับเดียวเองนะฮะสับเดียวให้มันโผล่มาด้านนี้แล้วแล้วก็ นะครับแล้วก็ บีบที่ตูดเบ็ดนิดหน่อยนะฮะ ตะขอให้เป็นลักษณะนี้นะฮะ นะเกี่ยวเดียวแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะ โผล่มาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะ เหน็บแล้วก็ ใช้ขนมปัง หุ้มไปอีกรอบหนึ่งนะฮะเราจะ บีบขนมปังในฝ่ามือนะครับแล้วก็เอาตะกั่ววางลงไปนะครับ วางลงไปแล้วก็ บีบนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับกดหัวท้ายนะครับสามครั้งนะหนึ่ง สองสามโดยการพลิกขนมปังด้วยนะครับพลิกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาชิ้นเกี่ยวเรานะครับ มาวางนะครับด้านข้าง นะครับวางด้านข้าง นะให้ปลายเกสรหันออกมานะครับของน้องเวฟนะฮะ แล้วก็ นะเอาขนมปังหยิบขึ้นมานิดหน่อยแล้วมาคลุมด้านข้างแล้วฮะ แล้วก็บีบหนึ่งกำมือแค่นี้พอนะครับ นะเวลาเหยื่อตกลงไปในน้ำแล้วก็ ชิ้นเกี่ยวเราก็จะหลุดออกมาเลยนะฮะตัวนี้เป็นตัวส่งเหยื่อแล้วก็เป็นตัว ที่จะเอาเหยื่อกองพื้นไว้นะฮะ เวลาตีก็ดึง ชุดตะกั่วกับอาหารขนมปังให้มัน ชิดกับด้านล่างนะฮะ เวลาตีมันจะไม่ได้แตกกระแทกกันนะฮะ นะฮะเหยื่อออกมาก็เป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคครับเลยลองมาดูกันนะฮะ
เทคนิคดีๆนะครับจากท่านผู้รู้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับ ในช่องนะครับเหนือเมฆฟิชชิ่งก็จะมี การสอนโดยมือโปรนะครับในลักษณะต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับให้น้าๆเพื่อนๆน้องๆนักตกปลานะครับ